นี่มื้อนี้เราก็จะมากินเป็นแมคโดนัลด์ที่ญี่ปุ่นนะคะ สาเหตุที่อยากมากินเพราะว่าอยากจะมาดู Happy Meal ระดับซอฟก็ต้องกิน Happy Meal สิใช่ไหม ซึ่ง Happy Meal ที่เนี่ยน่ารักมากเลย ตอนนี้เป็นตัวนี้ ดูสิ อุ้ยนี่มันสติกเกอร์ โอ้ยนี่มันสติกเกอร์อะดูดิ My Melody เราก็เอาสติกเกอร์มาแปะข้างในได้ เป็นเหมือนแบบสติกเกอร์ book อะน่ารัก เป็นสติกเกอร์นะคะ มีสติกเกอร์ แล้วก็มีน้ำแอปเปิ้ลมินิเมดหน้าตาแปลกๆหน่อย มีแต่ภาษาญี่ปุ่น <laughs> ดูสิ Minute Maid Apple 100%ต่อมาก็อันนี้ค่ะ บ้านเราเป็นกล่องใช่ไหม ที่นี่เขาเป็นถุงแดงๆ ถุงแดงยิ้มได้ โอเค แล้วเรามาดูข้างในกันเลย อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวซอสหยิบให้ดู เราก็มี ทาดา เฟรนช์ฟราย แล้วดูอันนี้น่ารักมาก ดูนะ เบอร์เกอร์ ดูเบอร์เกอร์ดิ เบอร์เกอร์ยิ้มด้วยอ่ะ แล้วสีสันแบบเด็กมาก ซึ่งซอฟชอบ <laughs> ซอฟชอบ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ผสมผักเขาว่าอย่างนั้น เนี่ย มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวกินให้ดูแล้วกันนะ นี่นะคะ 1 2 3 อร่อยอ่ะมันเป็นเบอร์เกอร์ไก่เห็นไหม มันมีแครอทข้างในด้วย คือมันเป็นเนื้อไก่ที่ข้างในมีผสมผัก อร่อยอ่ะ ที่ประเทศไทยไม่มีนะ เดี๋ยวพักกินก่อน ที่สำคัญที่อยากจะดูนี่เลยค่ะ ของเล่น เป็น My Melody ถุงทึบๆ ไม่รู้ข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย น่ารักอะดูดิ จ้าดาดา เป็นตลับเลย น่ารัก ข้างในเป็นอะไรหรอ ดูนะ ดูนะ เห็นไหม นี่ เปิดไปพร้อมๆกัน ชวิง อะไรอ่ะ ข้างในเป็นสติกเกอร์ อุ้ยน่ารักมากเลย เป็นสติกเกอร์ อ๋อ อันนี้ก็คงจะเป็นแบบ ตลับใส่ของ ตลับใส่ของจุกจิก น่ารักอะ รู้สึกเหมือนตัวเองจะแปลงร่างอะ อย่างเงี้ยแบบ ฉันจะแปลงร่าง <laughs> แบบนี้ เหมือนไหม เหมือน เดี๋ยวสติกเกอร์กระเด็นหมดละ เก็บ